สบายดีพี่น้อง เบิดจุกุจุคนเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชม วันนี้เฮาก็สิได้ตามกฎแม่ปุ่งไปได้บัดนี้ ไปยังพี่น้องเอ้ยไปอ่า ไปกิน ซ้ายกินพี่น้องค่ะ มองได้มีกินแล้วแม่นตามไปตลอดได้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เขาหน้างามเลยพี่น้องเกี่ยวเขาซอย เซฟขาด มาเนี่ย ล่าวพักขะแยงไปนำบ่
ข้างแย่งดูใช่
แถวข้างหน้านี่แหละเอ้ย เออ เอาอยู่วางได้
ตากแดดโลด
โอ้หอน ก็บอกขึ้นเนินบ่เฮ้ย ผู้
กินอยู่นี่แหละนะ เมียนพอแล้วนะเออ โซ่นะพี่น้องโซ่นะเชฟกัด
นี่นี่พี่น้อง
อืมยั่วยั่วพี่น้องเอ้ยอาดให้ละน้ำลายไหลอย่าอย่าน้ำลายไหลแดมเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่บุป้าตัว
เจล
เป็นยางย่อยๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<coughs> อันนี้ระบ่าวเฮาเนาะไฟๆก็คือสิเห็นอยู่ช่อง ช่องไฟกับช่องสาวแพงเนาะ
อยู่ซ่องสาวแพง
อืม มามัดเขา
บ่าวรุ่นน้อง
มามาเท้าซอยเอื้อย
ผู้ปลารุ่น
นี่ก็น่าเอื้อยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ห้องบ่ขาพ่อบาวรุ่นน้องนั่นีละ
สบายด อ่ามาผมมาพอกับเซฟขาดอีกแล้วเนาะมื้อนี้มื้อ
มันพอขะแยงหลายๆบ่
เอาเลยเด้อ
อืมมันยังบ่สมได้
อ๋อ
ตอนนี้กำลังกินพี่น้อง
มา นี่พี่น้อง
กินโซดู
อุ้ยผักขะแยงกู เป็นจังซี่อันนี้นะ
พ่อแม่พี่น้อง
สุดยอด
ยังคือว่าเป็นอันนี้อันนี้
คันกินก็กินขี้โล
อืม
ผู้ขาพัด
กินสมตากแดดอีกได้พี่น้อง
มักกิโลแนวน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นแบบนี้บาทเนี่ย
กัดซองเลย เดี๋ยวมือแรงเห็นผลแนวนี้
เฮ้ย เจ็บขาด ผักขะแยงนี่มันดียังเกาะ หึ มันมีอะไรอ่ะ สมุนไพรนี่มันเปื่อยยังไงอ่ะ
เพิ่นว่าต้านมะเร็งตับเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ข้ามมาแรงตับไปเถอะ
ผักขะแยง
เนาะ
ผู้ค้าว่า คือสิต้านมาอยู่เลยแหละ เบิ่งลักษณะท่าทางเนี่ย
ของคำสองหน่วยเลย
พ่อแม่พี่น้องบ้านนี้จะได้จังลืมตัวนี้มาเลงตับมาแล้ว เอาก็เอาขี่โลได้พ่อแม่พี่น้อง
สอง
ก็เห็นยังก็บอกคือหมูคนบอกคือหมู มาเกี่ยวขาวน้ำลูกอำลานมันนี่ครับ
เพิ่นใส่ซองไปเลย
มวน โดย โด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 
ต้องเห็ดแบบนี้เนาะ
ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วพ่อแม่พี่น้องลงแล้ว
จังสีพี่น้อง เอาตอนตอนมานำได้ได้พี่น้องเออจังแซ่บได้ คันบ่มีตอนตอนนี่ก็บ่อยากแซ่บปานใดได้นี่ค่ะเนาะ หาตอนพี่น้องตอนก็ยังมีปานใด ตามตามด้วย ผักขะแยง
อืม เอายังมันออกมาจากอันนี้ผมครับ ตาปากค้าพ่อแม่พี่น้อง
กินผักขะแยงลายพี่น้อง
ขออนุญาตบาดครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม
อืม กินกับป้าพี่น้องอืม
สีลงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สีลงอีกแล้ว
ลงไปอีกแล้ว
จนอยากนึ่งพี่น้องเอ้ยจนอยากนึ่ง
อืม
อยากเห็นอยากเห็นตอนเพิ่นตอนเพิ่นสีเข้าห้องน้ำเด้พี่น้องคือสิเป็นแนวใด
เรา กินผักขะแยงละลายเด้อ
มันบ่สะใจพ่อแม่พี่น้อง
ถอดถอดอย่างนี้ต้องถอด
อะไรหมูกบบ่ บ่แม่นเนาะ
ใช่แหละ กูขาไปทีมใช่แหละบัดนี้ จัดไป อืม
เดี๋ยวคือพี่น้องเอ้ย ตาม
จอด
อ่าตามเลยผักขะแยงฮะ
ลงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องยาวเข้าไปน้ำย่อยสดๆ
น้ำลายไหลพี่น้อง อืม
ผักขะแยงมัน
มันเป็นไง
ก็น้ำตาย่อยอยู่สดๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาบัดนี้บุคาสิจัดมันคักๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
กินหมกหน่อยน้ำลายไหลพี่น้อง แซ่บแห้ง
สุดยอด
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ตามเลยผักขะแยงอ่ะ
เอาท่า
ปลาแดกก็เสียแต่ว่าบ่มีตอนมาได้เนาะ
เสื้อประแดกบ่มีตอนอีกแล้ว
ตามพี่น้อง ต้องตามพี่น้อง
มีตามนำ
ปาตุ
ผักขะแยง
เบิดสี่หมาก ห้าหมาก มันคือยังบกหักอยู่วะ
เอาอีกหมัก ที่หา
หาหกหมากเนี่ย
ออกก่อน
พ่อแม่พี่น้องบาทเนี่ย สองหมากก็เอามาแล้วเนาะ บาทนี้ อันนี้สองซะ ตัดครึ่ง
ผักขะแยงซอง
กึบเข้าไป
ปลาขะแยงเนาะพี่น้องเอา
โอ้สุดยอด
เบิ่งเด้อบาดนี้เด้อคำสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ก่อนพวกข้าสิได้
อำลาผ้าจาก
ออกไป
มัด
ไอ
ปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่คือซอยเอื้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ซอยเอื้อยคือเก่า
มัดเขา
บาทสุดท้ายแต่ก็ยังบ่ท้ายสุด
พ่อแม่พี่น้องเห็นกะ ให้ดีมุกดีใจนำกัน ให้ยิ้มให้หัวเห็นรอยยิ้มเมื่อสักครู่สู่คนผู้ขากะ บ่คิดอย่างไรมากมายดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง เรียกว่ามามื้อนี้ก็กลางตรงไห้ตรงหน้าบรรยากาศดีๆตามตรงไห้ตรงหน้าเมื่อพามือพ้นมาน้อยหนึงเฮาก็สิ
เมื่อค่ะเมื่อพ้นนะจังหน่อย <coughs> ได้อำลาผ้าจาก
อำลาประจากหรือว่า สิซอย
เอื้อย
ร้านเห็ดไปไว้กันซะฝนตกมานี่จบข่าว
พ้นที่ห้ามมาได้เนาะ
จบข่าวพี่น้องเอ้ย
อำลาพระจาก
มัด
อวสานด้วย
อวสาน
มัดข่าวนี้ฝน
ตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
สดเลยบาทนี้
เบิ่งลิ้นภูเขารถพ่อแม่พี่น้อง
กินไปแล้วก็แซ่บว่ะ
เซฟขาด
โอ้ ว่าจังไดเนาะ
ป้อนกูแน่
ให้ป้อนโอ
ให้ป้อ้นพ่อแม่พี่น้อง
คำสุดท้ายพี่น้อง นี่นี่นี่สุดท้ายท้ายสุด
เอาดีๆเด้อเฮ้ย มึงอย่าเอาเข่าเบ้าตากูไหน เขาบอลอื่นบ่มีปัญหาเขาเบ้าตากูนี่จบข่าว
มัดขาวไปแล้วเท่ามัน
โอ้ยัด จักที่เข่ายังได้บัดนี้มือกระสั่นค่ะขนาดโอ้ย
อ่ะอ่ะ
โอ้ย โอ้ยสู้สู้กับอย่าพักกูหัวตี
อ่ะพี่น้องสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้าย
สำหรับคนที่เขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับคลิปนี้
โดย
ลาไปกับมะขาม ครึ่งหน่วยนี่เนาะ
พ่อแม่พี่น้องพวกขาเขาบอกก่อน ว่าบทสุภาพเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขอโทษขออภัยหลาย
ขอโทษขออภัยหลายๆพวกขาเสียได้สะแตกอยู่บ่ มันบ่มาจังแต่พ่อแม่พี่น้องอาดลัดอยู่กับบ่มาเว้ยโดยโดยมา
อ้าวอ้าวอ้าว
ๆอื
โอ้ย
ม
พี่น้องไปมัดบวง
กินตักบัว
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
อืมกราบ
สุดยอดสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ได้อำลาพระจากในคลิปนี้ไปเนาะพี่น้อง
ลาพาจากลาบานนี่
ก็ขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ผู้ขาได้เห็นคลิปต่อไปเนาะสบายดี
อีแม่ก็มาใส่ส่งอยู่ในกล่อง